สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้แม่พรจะพามาดูต้นชมพู่นะคะ ชมพู่หน้าบ้านค่ะ ออกลูกแล้วนะ นี่เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ชมพู่ปีนี้ดกมากๆนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ผลดกเป็นพวงๆเลยค่ะ จริงๆแล้วชมพู่ต้องห่อนะคะ แต่ว่านี่แม่พร ไม่ได้ห่อค่ะ ไม่มีเวลา ดูค่ะเนี่ย ดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มต้นเลยค่ะ ปีนี้ คงไม่ได้ขาย เพราะว่าปกติทุกปีก็ไม่ได้ขายนะคะ เดี๋ยวไม่นานเขาก็หล่นหมด พอลมมาก็หล่นค่ะ นี่ค่ะ เป็นชมพู่พันธุ์อะไรแม่พรก็ดูไม่เป็นนะคะเนี่ย แต่ว่าหวานกรอบอร่อยมากๆค่ะ ถ้าเราห่อแล้วลูกเขาจะใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะท่านผู้ชม แม่พรจะถ่ายให้ดูใกล้ๆค่ะ ผลใหญ่ค่ะ หวานกรอบอร่อยมากๆเลย โอ้มืดจังนี่ค่ะเนี่ย <laughs> ดูบนต้นนะคะนะดกมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ดกมากๆเป็นพวงๆเลยค่ะ แต่ละมุม นี่ค่ะ ดกมากๆเลย <laughs> นี่ไปดูใกล้ๆดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมดู โอ้ภาพอาจจะเป็น ย้อนแสงบ้างนะคะเนี่ยเพราะแม่พรถ่ายบนต้น พยายามให้ดูใกล้ๆ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนดกมากๆเลย ชมพู่บ้านเรานะ ถ่ายไปยังไงไม่ได้ นี่ ดูยังไงดีเนาะ <laughs> ดูมองไม่เห็นนะคะ ประธานโทษด้วยค่ะ แม่พรถ่ายให้ดูได้เท่านี้เนาะ <laughs> ดูบนต้นก็โอ้โหเยอะเยอะค่ะ เยอะมากๆ นี่ค่ะ สวัสดีทักทายทุกๆท่านนะคะ ดูน้องนะ น้องกำลังเดินเข้าบ้าน น้องแมวกำลังกลับมาแล้ว ไม่รู้กลับมาจากไหน ไม่รู้ไปเที่ยวไหนมา <laughs> นี่บางตัวก็อยู่ข้างหน้าค่ะนี่ค่ะ นู่นอีกมุมนึงค่ะ <laughs> คนละมุม <laughs> แม่พรอยากให้ท่านผู้ชมไปดูชมพู่ค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะเนาะดกมากๆเลยค่ะ ดูดิ นั่นอันนั้นรังมดแดง นี่ค่ะ เยอะมากมายเลย นี่ปีนี้ได้กินกันเต็มที่เลยถ้าลมไม่มานะคะ ถ้าลมมาก็คือเขาจะร่วงหมดเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้ห่อนะคะ เสียดายเหมือนกันปีนี้ไม่ได้ห่อดู พวงสวยงามมากๆค่ะ แดงลูกใหญ่แล้วค่ะเนี่ย แต่ปกติจะไม่ใหญ่นะ แต่ว่าปีนี้ใหญ่จริงๆค่ะเนี่ยดูดิ โอ้ชมพู่แม่พรเยอะมากเลยปีนี้ นี่ค่ะ ขายไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ผลไม่สวย ถ้าสวยจะขายได้ เนี่ยเต็มต้นเลยค่ะแดงทั้งต้นเลย เสียงนกร้องตอนเช้า <laughs> แม่พรถ่ายให้ดูเท่าที่ถ่ายได้นะคะ นี่ค่ะ วนกลับมาอีกทีนึง <laughs> เนี่ยค่ะท่านผู้ชมดู นี่ค่ะเป็นพวงเลยค่ะเนี่ย ถ่ายใกล้ๆเลยนะ <laughs> ดกนะคะเนี่ยดกมากๆค่ะดูข้างในนะคะ แม่พรพยายามทำกล้องให้ไม่มืด <laughs> แม่พรกลัวท่านผู้ชมจะมองไม่เห็น <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปของแม่พรนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่พรด้วยนะ เนี่ยดอกนี่คือดอกที่ร้อยพวงมาลัยค่ะท่านผู้ชม สวยมากๆเลย โอ้ย <laughs> ตกใจ พี่โดดลงมา อะไรลูก ไปไหนมาล่ะเมื่อคืนเนี้ย ฮะ หนูดื้อเปล่า สวัสดีก่อนแล้วพี่ทอมมี่ ทอมมี่สวัสดีครับ <laughs> พี่ทอมมี่นะคะท่านผู้ชมคนนี้ เดี๋ยวพรถ่ายให้ดูต้นไม้รอบๆบ้าน นี่ค่ะคือ บอนสีที่แม่พรปลูกไว้ ตอนนี้เขาก็เริ่มแตก หน่อออกมาแล้วค่ะแตกออกมาแล้ว ซึ่งตอนหนึ่งเขาก็ ตายหมด นะคะแต่เขาก็แตกออกมาใหม่หัวเขาก็ไม่เป็นไรนะคะ พอรดน้ำไปเรื่อยๆเขาก็แตกออกมาใหม่นี่ค่ะสวยงามมากๆเลย นี่เป็นรอบๆบ้านของแม่พรนะคะนะ นู่นไกลๆน้องแมวค่ะนะน่ะมาแล้วเพื่อนๆดูนะ น่ะมาอีกคนนึงแล้วน่ะ ไปไหนมาทำไมกลับมาช้าจัง ฮะ นี่แม่มะลินะคะหนุนป้าแต้ม ป้าแต้มอย่าไปรังแกหลานเด้อ <laughs> ดูดอกไม้ ที่พื้นนี่เป็นแต่ดอกไม้หล่น <laughs> พี่ทอมมี่ นี่ค่ะน้ำแม่พรจะตั้งไว้ให้น้องๆอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย ทุกมุม ไปแล้วอันนั้นหมีดำจ้ะตัวนั้นน่ะ หมีกลับแล้วเหรอลูก หมีดำ เดินมา <laughs> ปกติแล้วหมีดำจะนอนบ้านหลังนู้นนะคะนะนู่นค่ะบ้านสังกะสีจ้ะเพื่อนๆ บรรยากาศรอบๆบ้านของแม่พรเนาะ สวัสดียามเช้าทุกๆท่านนะคะ ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของบ้านฮักแมวสกลนครก็ ฝากกดติดตามรับชมด้วยนะ <laughs> แม่พรกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชม ติดตามคลิปของแม่พรดูน้องๆ อันนี้น้องลิงลิงเอ้ยออกมาแล้วเหรอลูก นี่น้องลิงค่ะ <laughs> ไปละจะไปหาเพื่อนๆที่บ้านหลังนู้นไปเล่นกัน <laughs> <coughs> ยามเช้า อากาศดีมากๆค่ะ ดูนะอีกตัวหนึ่ง หนูซิง ไปสายซิง ตัวไกลๆนะชื่อหนูซิงนะคะนะ เมื่อกี้แม่พรถ่ายพี่พารวยแล้วพี่พารวยไม่รู้ไปไหนแล้วตอนเนี้ย หาไม่เจอ ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาดูอีกรอบหนึ่งเนาะชมพู่ <laughs> อยากถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน แต่ว่า ภาพก็ไม่ค่อยชัด พอเรา ยกกล้องขึ้นสูงก็จะเป็นภาพมืดๆเนาะเลยถ่ายแบบนี้ดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ ดกมากๆเลย <laughs> แต่พอลมฝนมาเขาก็ ร่วงหมดค่ะ ไม่ได้กินเต็มที่ แล้วก็จะมีแมงวันทองมาเจาะแล้วก็จะเป็นหนอนในลูกเลยค่ะ นี่ถ้าเราดูแลรักษาดีๆ ห่อเขาก็จะเป็นลูกที่ใหญ่ๆและสวยงามมากๆ ทานอร่อยด้วยค่ะ กรอบหวานค่ะท่านผู้ชม ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ดู ฝั่งโน้นพวงย้อยเลยค่ะ อันนี้เปลือกหอยแม่พรห้อยไว้ให้น้องๆเล่นกัน <laughs> เปลือกหอยหลายปีแล้วค่ะดู <laughs> อันนี้ ทำอะไรกันลูก น้องลิง ไปกินน้ำในบัวรดน้ำได้ยังไงลูก นี่ค่ะ ทอมมี่มอง <laughs> ทอมมี่นั่งมองหนูซิง นู่นไกลๆที่ถนนนู่นน่ะ ทำไมออกไปอย่างนั้นลูกเข้าบ้านมาแล้ว สีหมอก นี่น้องหนูซิงค่ะ นี่บอนสีแม่พรค่ะท่านผู้ชม นี่ แม่พรปลูกไว้หลายมุมแม่พรชอบค่ะ ไม่ได้ซื้อมานะ ขอคนนั้นคนนี้มามั่งคนละหัวสองหัวก็มาปลูกเอาไว้ สวยงามไหมคะ <laughs> กำลังแตกออกมาเลยค่ะเนี่ย สวยแม่พรชอบค่ะ นี่มาแล้วน้องหอย หอยจีออกมาแล้วเหรอลูก น้องหอยออกมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แม่พรถ่ายดูน้องหอยก่อน น้องหอยคะ <laughs> หอยจีลูกสาวแม่พร <laughs> น่ารักมากๆเลย รอบๆบ้านแม่พรก็เป็นธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ นั่นนั่นนะพี่ไข่เน่าออกมาแล้ว เพื่อนๆดูพี่ไข่เน่าเห็นพี่ไข่เน่ายังคะเนี่ย พี่เน่ากำลังออกมาแล้ว พี่เน่า มาแล้วมาแล้ว กำลังเดินออกมาแล้วเรื่อยเรื่อยเรื่อย <laughs> ไข่เน่าก็เป็นแมวจากถังขยะเนาะท่านผู้ชมก็ แม่พรก็เคยเล่าประวัติของไข่เน่าให้ฟังแล้ว นี่ พี่เน่าออกมาแล้วมาหาพี่หอย เน่าครับ เน่าเอ้ยลูกเน่าของแม่ นู่นไกลๆนะแม่มะลิค่ะท่านผู้ชม นั่น นี่ไงพระเอกของช่องเรา วิพารวยนั่นเอง <laughs> พารวยจ๋าออกมาแล้วเหรอลูก พารวย พารวยครับ <laughs> พารวยไม่สนใจเลยพารวยของแม่ <laughs> ให้ถ่ายพารวยใกล้ๆก่อนดีกว่าพารวย อุ๊ยจมูกดำ <laughs> พารวยเพิ่งลุกออกมาเหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้านน้องๆตื่นมาเขาจะพากันนั่งเงี้ยค่ะ นั่งเล่นข้างๆบ้านหน้าบ้านอย่างเงี้ย เพราะแม่พรไม่ได้พาไปสวนแม่พรจะถ่ายรูปก่อนนะคะแม่พรยังไม่ได้อาบน้ำเลย เตรียมตัวไปทำงานอีก <laughs> แม่พรก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อน นี่ค่ะมาทางนี้ ว่าไงลูกหืม <laughs> เมื่อคืนหนูไปนอนไหนมาฮะคนสวยของแม่ <laughs> แมวดำแม่พรชอบแมวดำแม่พรรักแมวดำค่ะ เลี้ยงได้แม่พรไม่ได้ถือน่ะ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 อย่าไปแกล้งเขาทีพี่ทอมมี่ แหม หนูนี่จริงๆเลยนะ หืม <laughs> ทอมมี่ดื้อ <laughs> เป็นแมวที่ดื้อที่สุดในบ้าน เดี๋ยวพี่พารวยเดินเล่น พี่พารวย ไปกินน้ำแล้วค่ะนะเห็นไหมน้ำแม่พรใส่ไว้ให้แบบนี้แหละ เนี่ยค่ะเขาจะกินน้ำกันแบบนี้ นี่เราใส่ไว้ให้ สะอาดค่ะไม่สกปรกนี่ค่ะเขาก็จะกินได้รอบบ้านเลยมีหลายที่ค่ะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมนะ <laughs> พารวยกินน้ำแล้วลูก <laughs> มีน้ำกินได้สะดวกสบายค่ะเด็กๆที่นี่ไม่ต้องเดินหาน้ำกินแต่ส่วนมากเราชอบเข้าไปกินในห้องน้ำ <laughs> รอบๆบ้านก็จะอย่างนี้แหละค่ะสะดวกสบาย มีร่มไม้ให้เขาได้นั่งพักพิงกัน นี่ค่ะ คนนี้ก็เดิน นี่คนนี้ชื่อเจียเจียลุกมาแล้วเหรอลูก อีเจีย <laughs> ภาษาอีสานอีเจียก็คือค้างคาวด้วยจ้ะพี่น้อง <laughs> เจียไปใส่ลูกมึงทุกคนคือเป็นจังซั่น หืม หืม หัวโปกเลยมึงไปโดนอย่างมา นี่คนนี้สวยงาม ไปใส่มาคนสวยเมื่อคืนเนี้ยหืม แหละ <laughs> มาทางนี้ดีกว่าพี่ไข่เน่า หืม เน่าจ๋า <laughs> พี่เน่าดังปึง <laughs> พี่ไข่เน่าตาหมูกบาน หืม หืม นี่น้องหอย เออ หวัดดีเนาะ <laughs> พี่ไข่เน่าน่ารักค่ะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเรียกพี่ไข่เน่าแน่ดูดิพี่ชอมมี่ไปรังแกน้องอีกแล้วเอาตีนเหยียบหัวน้องเลย ไกลๆนั้นคือลุงโป้นะคะ ลุงโป้สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว โอ้ยลุงโป้ของแม่คือหนาบวมอุลุยมากอย่างสิ <laughs> ไปสู้ที่ไหนมารบที่ไหนมาดูแผลเต็มตัวดู พี่ทอมมี่ดม <laughs> ดมลุงโป้ อะไรลูก ครับ สวัสดีแหละโอ้ทักทายท่านผู้ชม เออน่ารักน่ารักมากลูกเออเก่งมากๆ เดี๋ยวแม่พรจะไปทำงานก่อนนะ แม่พรฝากกดติดตามช่องบ้านฮักแมวสกลนครของแม่พรด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ